ทุกคนคะวันนี้เรามาอยู่ที่สยามทุกคนฝนตกหนักมากทุกคน
เอาไป แบ่งๆกันไปเยอะแยะ น้องต่อโห
นี่ใหญ่มากเลยอ่ะ วันนี้อ้วนมากเลยเป็ด
น่ากลัวว่ะ
ทุกคนคะวันนี้เรามาอยู่ที่สยามทุกคนฝนตกหนักมากทุกคนเพราะฉะนั้น หาของกินก่อนดีกว่า เอาล่ะวันนี้นะคะเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินสเต็กกันทุกคนไม่รู้คนเยอะเปล่า ทุกคนเรามาร้านอาหารเรียบร้อยแล้ว นี้เป็นใบสั่งอาหารทุกคน นี่ทุกคนอันนี้น้ำเขาดูดิ นี่น่ากินไหมทุกคน นี่ทุกคนซีซ่าสลัดได้มาแล้วน่ากินไหม อืม อืม อร่อย อืม อืม อร่อยอ่ะทุกคนคะจานต่อมาทุกคน นี่น่ากินไหม อืม อร่อยอ่ะ นี่ อืม หมูนุ่มมาก อร่อย ทุกคนกินอิ่มแล้วทุกคนอิ่มมาก แล้ววันนี้คือยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ คือถ้ากลับไปก็คือต้องรีบออกกำลังกายเลยทุกคน เพราะว่าอะไร เราต้องทำตามสัญญา เราต้องออกกำลังกายทุกวัน ทุกคนคะนี่การมาลองน้ำผลไม้โอจุยทุกคน โอจุย อันนี้ลองรส Digestive Boost ทุกคนเปรี้ยวมาก <laughs> หืมโคตรเปรี้ยวเลยทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะ เรามาเดินอยู่ที่ สยามพารากอนทุกคนดูคนเงียบมาก